และทักทายเขา โอ้ บ็อกวาน เขาร้องทัก ท่านหัวหน้าคงเหนื่อยมากสินะ เมื่อวานท่านออกล่าสัตว์มากเกินไปหรือเปล่า จากนั้นโดยไม่รอคำตอบ เขาก็กล่าวต่อไป ฟังนะบ็อกวาน ฉันจะเล่าเรื่องให้คุณฟัง มันเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง คุณเคยได้ฟังเรื่องนี้ไหม มีผู้ชายคนหนึ่ง และเขามีพี่ชาย และมีผู้หญิงคนหนึ่ง รักพี่ชายของเขามาก แต่พี่ชายของเขามีภรรยาที่รักอยู่แล้ว และไม่รักผู้หญิงคนนั้น จึงปฏิเสธเธอ ผู้หญิงคนนั้นมีเล่ห์เหลี่ยมและใจเด็ดเดี่ยวในการแก้แค้น จึงปรึกษากับชายคนนั้นว่า ฉันรักคุณ ถ้าคุณจะทำสงคราม